เพราะออฟฟิศไม่ได้มีแค่เรื่องงาน Worktivity Podcast ที่จะชวนคุณมา talk ทุกเรื่องผ่านมุมมองของคนออฟฟิศ
สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Worktivity Podcast ค่ะ แนะนำตัวกันก่อนนะคะ หนูพุกค่ะ
สวัสดีค่ะกุ๋ยค่ะ
สวัสดีครับผมเป้ครับ
สวัสดีค่ะงิมค่ะ
สวัสดีค่ะทรายค่ะ
สำหรับวันนี้นะคะ เราจะมาพูดคุยกันในหัวข้อดีต่อโลกดีต่อใจด้วยออฟฟิศสายกรีนค่ะ ซึ่งเชื่อว่าคนทำงานส่วนใหญ่กว่า 37 ล้านคนเนี่ยใช้ชีวิตอยู่ที่ออฟฟิศมากกว่าอยู่ที่บ้านนะคะ ดังนั้นเนี่ยก็หมายความว่าการใช้พลังงานที่ทำงานนะคะมันก็จะมากกว่าตอนที่เราอยู่ที่บ้าน ก็เลยทำให้หลายๆออฟฟิศนะคะเริ่มหันมาปรับตัวให้เกิด Green Office ขึ้นมา แล้วก็กำลังเป็นเทรนด์ของโลกในตอนนี้ด้วยค่ะ ซึ่ง Worktivity EP นี้นะคะ เราจะชวนชาวออฟฟิศทุกคนมาปรับตัวเอง ให้ดีต่อโลกดีต่อใจด้วยออฟฟิศสายกรีนกันค่ะ
ก่อนอื่นนะครับเรามาทำความรู้จักกับคำว่า Green Office ว่ามันคืออะไรก่อนนะครับ จริงๆแล้วมันคือการปรับวิถีชีวิตการทำงานของเราเนี่ยให้ส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมน้อยที่สุด โดยการใช้ทรัพยากรกับพลังงานอย่างคุ้มค่าและมีการจัดการของเสียอย่างมีประสิทธิภาพ เช่นการลดปริมาณขยะการแยกขยะนะครับการนำกลับมาใช้ใหม่หรือการใช้ซ้ำหรือการลดละเลิกใช้สารเคมีอันตรายต่างๆนะครับหรือการจัดซื้อจัดจ้างสินค้าและบริการที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมหรือที่เราเรียกว่า Green Procurement คราวนี้ผมอยากลองให้ทุกคนลองแชร์กันดูว่า เรามีการปรับตัวให้ตัวเองเป็นสายกรีนยังไงบ้างนะครับเริ่มจากทางพี่ยิ้มก่อนนะครับ
ณปัจจุบันเนี่ยคือการพกถุงผ้าค่ะเป็นสิ่งจำเป็นละเพราะว่าหลายๆที่เนี่ยเขาไม่มีการแบบให้ใช้ถุงพลาสติก
อืม อ่า
ไม่ว่าจะเป็นตามซูเปอร์ก็ดี
ครับ
ตามห้างสรรพสินค้าก็ดีอะไรเงี้ยค่ะก็คือจะมีการพกถุงไว้ตลอด
อืม
อันนี้คือสิ่งจำเป็นละสำหรับชีวิตณปัจจุบันค่ะ
ก็คือมันเป็นสิ่งจำเป็นที่เราจะต้องพกออกไปด้วยข้างนอก
ใช่
โอ
พ้กติดตัวตลอด
ติดตัวเลย
อืมอืม
แล้วอย่างพี่กุ๋ยล่ะคะ
อย่างของพี่กุ๋ยอย่างเงี้ยค่ะพี่ก็จะมีใช้ชงกาแฟเองมาจากบ้านก็จะมีแก้วส่วนตัว พกมาด้วยแล้วก็กินหรืออะไรเงี้ยหรือบางทีเวลาเราลงไปซื้อน้ำข้างๆออฟฟิศอะไรเงี้ยเราก็จะเอาแก้วของเราไปแล้วก็ให้พี่ๆแม่ค้าเขาเอาน้ำใส่แก้วเราอะไรเงี้ยค่ะ
อืม อืมแล้วตอนนี้ผมเห็นบางร้านเนี่ยเขาก็มีโปรโมชั่นเนอะที่นำแก้วมาเองลด5
อืม
บาท
อืมอันนี้ก็มี
เป็นการส่งเสริมตรงนี้ด้วยเพื่อเป็นการลดขยะ
นะคะเราก็มีความรู้สึกว่าทุกคนก็ร่วมใจกันเนาะ
อ่า
ก็ช่วยกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืมแล้วน้องทรายล่ะน้องทรายมีไหม
ครับผม
ทรายคิดว่าถ้าเรื่องใกล้ตัวที่สุดในออฟฟิศค่ะอาจจะเป็นในเรื่องของการใช้กระดาษ reuse ค่ะในการปริ้นค่ะเพราะว่าเชื่อว่าหลายๆออฟฟิศเนี่ยมีถาดที่แยกกระดาษอยู่แล้วว่าเป็นกระดาษใช้แล้วหนึ่งหน้าหรือว่าสองหน้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะถ้าใช้ไปแล้วหนึ่งหน้าเอกสารที่ไม่ได้สำคัญมากเราปริ้นไว้อ่านเองหรือเป็นข้อมูลใน
อืม
internal กันเองก็อาจจะใช้เป็นกระดาษรีไซเคิล
อ่
อ
ก็ได้แบบ
า
ื
นี้ค่ะ
ดีนะครับว่าใช้กระดาษเนอะที่เราสมมติเราพิมพ์แค่หนึ่งหน้ายังเหลืออีกหนึ่งหน้า
มอืม
ใช่ค่ะ
ใช่ใช่
ดีครับนี้ยังดีนะฮะที่ว่าออฟฟิศยังไม่ออกมาตรการให้ใช้กระดาษชำระ ใช้หนึ่งหน้าแล้วกลับมาใช้รีวิวอีกหนึ่งหน้า
ดีนะคะ
ยัง
อันนั้น
อันนั้นก็ green เกินไป
อันนั้นผลกระทบน่าจะส่งอยู่ที่คุณเป้หนักนะคะ
<laughs> อ่ะแล้วน้องพุกล่ะครับ
อ่ะอย่างของพุกอะค่ะจริงๆอันเนี้ยเป็นคนชอบเก็บมาแต่ไหนแต่ไรแล้วคือชอบเก็บถุงเวลาเราไปช้อปปิ้งตั้งแต่ก่อนหน้าที่เขาจะรณรงค์ว่าให้
อื ม
เอาถุงกลับมาใช้ซ้ำในเคสที่แบบเป็นถุงกระดาษอะไรเงี้ยค่ะคือถุงกระดาษอะ
ครับ
อืม
ถ้าแบบของมาส่งแล้วเราไม่ได้เลอะมากเงี้ยพุกก็จะเก็บไว้แล้วก็เอาไว้ใช้ต่อได้หรือแม้กระทั่งถุงพลาสติกบางอย่างเหมือนกันถ้าเราได้มามันไม่ได้เลอะเงี้ยค่ะเราก็จะพับเก็บเป็นสามเหลี่ยม
อืม อ
แล้วก็ใส่ไว้ในลิ้นชักเผื่อบางทีเรา
ืม
อ๋อ
อยากได้ใส่ถุงเล็กๆน้อยๆอะไรเงี้ยเออถึงเวลาอยากใช้เราก็จะได้มีใช้เอากลับมาใช้
เราก็เอามา
อ
reuse อื
อีก
ื
มนะ
ม
ค่ะวันนี้นะคะเรามีไอเดียเนี่ยที่จะให้ออฟฟิศของเราเนี่ยเป็นสาย green มาแนะนำกันนะคะข้อแรกเลยเนี่ยคือเราต้องพยายามลดการใช้พลังงานไม่ว่าจะเป็นการเดินขึ้นบันไดแทนการใช้ลิฟต์หรือปิดคอมพิวเตอร์ทุกครั้งเมื่อเลิกใช้งานนะคะหรือว่าเวลาช่วงพักเที่ยงเนี่ยเราก็ปิดไฟซะนะคะต่อมาเนี่ยเมื่อเราเริ่มรีไซเคิลทุกอย่างรอบตัวที่ทำได้แล้วเนี่ยตรวจของที่จะทิ้งทุกครั้งก่อนทิ้งขยะก็จะดีโดยเฉพาะเวลาเรารู้ว่าขยะในออฟฟิศเนี่ยอะไรที่เราสามารถที่จะรีไซเคิลได้บ้างและต้องนำกลับไปใช้เนี่ยหรือเอาไปไว้ที่ไหนเช่นขวดพลาสติกหรือกระดาษเนี่ยเราต้องรู้ด้วยว่าคนที่เขาจะมารับซื้อนี้เนี่ยเขามีข้อกำหนดอะไรบ้างนะคะอย่างเช่นต้องแยกถ้วยกระดาษออกจากฝาครอบที่เป็นพลาสติกหรือเปล่าหรือบางครั้งเนี่ยพวกคนที่มารับซื้อเนี่ยเขาอาจจะไม่รับกล่องโฟมหรือกล่องน้ำผลไม้ที่มีฟอยล์ห่อหุ้มอยู่ภายใน หรือว่าพวกขยะอิเล็กทรอนิกส์ต่างๆนี้เนี่ยเราก็ต้องมีจุดที่จะมารอรับที่ต่างกันด้วยนะคะตรงนี้
อย่างที่เห็นล่าสุดค่ะก็จะมีร้านค่ะที่เขาเรียกกันว่า
อืม
Better Recycling Shop ค่ะก็คือถ้าทุกๆคนไปเดินแถวแผนกซูเปอร์มาร์เก็ตภายในห้างหลายๆห้างตอนนี้ค่ะเขาก็จะมีร้านนี้อยู่ค่ะถามว่าเราจะไปทำอะไรที่ร้านนี้ได้บ้างค่ะก็คือคุณสามารถนำขวดพลาสติกที่บ้านค่ะ
อือหือ ค่ะ อืม
เอาไปรีไซเคิลได้แล้วคุณก็จะได้เป็นแต้มเป็น point หรือว่าเป็นเงินนะคะกลับมาด้วย
โอ้เจ๋งมากอืม โอ้น่ารักเนาะอืมอืม
ใช่ค่ะสมมุติมีขวดที่บ้านอยู่ไม่ว่าจะเป็นขวดน้ำแบบใสแบบขุ่นเนี้ยค่ะขนไปได้หมดเลยค่ะเขาจะมีเจ้าหน้าที่ค่ะช่วยเราแยกประเภทของขยะ
ค่ะ
เสร็จปุ๊บเขาก็จะไปตีว่าเอ๊ะมันน้ำหนักเท่าไหร่คิดเป็นเงินมูลค่าเท่าไหร่ค่ะบางครั้งคุณอาจจะเลือกสะสมเป็นแต้มเพื่อใช้เป็นส่วนลด
อ๋อ อืม
ในการซื้อของในซูเปอร์มาร์เก็ตนั้นๆต่อไป
อืม
หรือถ้าคุณสะดวกจะรับเป็นเงินสดหรือเงินโอนเข้าบัญชีค่ะก็ทำได้เหมือนกันแสดงว่าอันเนี้ยก็เป็นอีกวิธีดีกว่าที่เราจะแบบเอาขยะไปทิ้งที่ไหนก็ไม่รู้ก็มานำมาแยกขยะที่ถูกต้องแล้วก็ได้ประโยชน์กลับไปด้วย
อืม โอ้ อืม อืม
ค่ะ
ดีจังเลยนะคะ
ไม่แน่ใจว่าพี่ๆคนไหนมีประสบการณ์การนำขยะไปรีไซเคิลบ้างไหมคะมีในรูปแบบไหนบ้าง
ไปขายเหรอครับหรือยังไง ถ้าไปขายเนี่ย
แบบไหนก็ได้เลย
บ้านพี่ขายเลยเมื่อก่อนนี้ เรามีขยะอิเล็กทรอนิกส์เนอะพวกทีวีเครื่องใช้ไฟฟ้าเก่า
ค่ะ
อ่าฮะ
ๆวันหนึ่งเราก็เลยเรียกรถอ่ะเขาเข้ามารับซื้อ ชั่งกิโลปุ๊บ
อืม
บอกเขาบอกไม่ต้องชั่งเลยกิโลไม่ต้องเอาแล้วอันนี้เขาตีให้เลยทีวี21นิ้วใช้ได้
อืม
ค่ะ
ยังใช้ได้อยู่ เครื่องเนี้ยผมให้50
เดี๋ยว
บาท โอ้โห ฟังเท่านั้นอ่ะคือเข้าใจป่ะว่า
ตัดเตือน
มันจะเตือนใจมากเลยว่า
ก่อนจะซื้อคิดดีๆก่อน
ตัดเตือนใจ
เราไม่เคย
ค่ะ
เรียกเขามาเราไม่รู้ว่าตอนแรกเราคิดว่าโหเราต้องได้แน่ประมาณ300-400เนอะอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
50 บาท
ปรากฏเขามาตี50 บาท
อืม
คำถามคือ เราจะขายไหม
อืม
หรือเราจะเอาไปขายเอง เขา
อืม
อืม
มาแล้วเราก็เลยว่างั้นเราใช้บริการเขาดีกว่าไหนๆคือ
อืม
ค่ะ
อืม
ถ้าเรามองว่าถ้าวันนี้เรายังไม่ขายเราก็ยังวางเก็บไว้อยู่ด้วยความงกเนอะมันก็ยังเป็นขยะต่อไปแต่อย่างน้อยถ้าเราขายเขาวันนี้เขาไปเขาก็ยังเอาไป
อืม
ทำอะไรอื่นต่อ
ทำอย่างอื่น
แต่
เขาคงเอา
ได้
จริงๆอ่ะเออแต่พี่อ่ะจริงๆแล้วเนี่ยมันก็เป็นไอเดียที่ดีที่พี่เคยเห็นเดี๋ยวนี้ร้านกาแฟอะไรอย่างเงี้ยค่ะที่เป็นแบบพวก
ไปตั้งที่บ้านแล้วดูต่อ
อืม
คาเฟ่ชิคๆหน่อยอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะเอาแบบพวก เครื่องคอมพิวเตอร์เมื่อสมัยปีแบบ80 90
อ๋อ
อ่
เอามาเป็น
อ่
ามาเป็น prop
prop เป็นอะไรอย่างเงี้ยใช่แล้วก็เป็นภาพเก่าหรือว่าเป็นพวกอ
าเดคอเรตไป
c เซสซอรี่อะไรเก่าๆอย่างเงี้ยที่เอามาทำเป็น
อืม
prop พี่ว่ามันก็ได้ไอเดียที่เก๋ในการแต่งบ้านถ้าบางคนไม่อยากขายแล้วได้50 บาทเหมือนที่เมื่อกี้ที่พี่เป้บอกอะไรเงี้ยก็อาจจะไปเป็น
อื
ของแต่งบ้านที่มันดูชิคๆหน่อยเนาะอืม
ม เอาของแต่งบ้านเก๋ๆเนอะแบบอะไรอย่างเงี้ยสมัย วงนี้เราไม่น่าขายเลยอะ
แปลกลับ
เก็บ
จะเก็บไว้
มาไหม
อะไรนะ
เก็บไว้
โหทีวีบอกแล้วรุ่นโซนี่เวก้า
แล้วนอกจากพวกอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์แล้วเมื่อกี้ที่พี่เป้บอกแล้วมีอะไรอีกบ้างที่บ้านพี่เป้เอามาขายได้บ้างอะคะ
พวกกระดาษเมื่อก่อนเคยรับหนังสือพิมพ์เนอะแล้วมันก็เก็บเป็นตั้งๆตั้งๆคราวนี้เสร็จเราวันหนึ่งอ่ะมันก็กลายเป็นเขาเรียกว่าปลวกมันก็กิน
อืม อืม
ถ้าเราเก็บไว้นานๆ
เก็บจนปลวกขึ้นเลยเหรอคะ
เก็บจนปลวกขึ้นเก็บจน
โอ้โห
แล้วบ้านจะเหลือเหรอคะ
ปลวกขึ้น โอ้บ้านก็คงบ้านดีครับเป็นไม้เนื้อแข็ง
อ๋อ อ๋อ
อืม
ก็พอวันหนึ่งเราเห็นว่าเออกระดาษที่บ้านเราเยอะเราก็เลยรวบรวมมาน่ะเก็บมาได้เป็นตั้งเลยอ่ะ
ค่ะ อ๋อแล้วเราก็ไปช่างขาย
ครับผมกิโลละ2 บาทเก็บมาแทบตาย <laughs> ได้ประมาณ80 บาท
แต่อย่างของพี่กุ๋ยเองเนี่ยพี่เป็นคนชอบดื่มน้ำอัดลมเนาะ พี่ก็จะมีถุงแยกเอาไว้เลยว่ากระป๋องแล้วพี่ก็จะดึงไอ้ตัวที่เป็นที่ฝาเปิดแล้วก็จะแยกออกมาเพราะเราก็รู้อยู่แล้วเนาะว่าอันเนี้ยเขาเอาไปรีไซเคิลทำขาเทียมให้กับผู้ป่วยที่ตรงนั้นได้นะคะแล้วก็ยิ่งตอนนี้เนี่ยอย่างเมื่อกี้ที่พี่เล่าให้ฟังว่าพี่
อืม อ่าอ่าอ่า ไอ้ฝาอ่า ครับ
ทำกาแฟเองนะคะมันก็จะมีตัวแคปซูลที่เป็นอลูมิเนียมตรงนั้นเนี่ยเราก็ต้องแยกออกไปนะคะแล้วก็ตรงนี้เนี่ยเอาไปให้กับทางไปทำขาเทียม
อืม อื ม อืม
ได้ซึ่งจริงๆแล้วพี่มองว่ารอบตัวเราแหละว่ามันสามารถที่จะเอาไปรีไซเคิลได้หมดเพียงแต่ว่าเราคิดว่าจะเริ่ม
อ่าใช่
เมื่อไหร่ นะคะก็คือถ้าช่วยกันเริ่มกันทีเล็กๆน้อยๆจากที่บ้านจากที่ครอบครัวพี่ว่าอย่าถึงเวลามันก็วงกว้างออกไป
ใช่ครับผม
นะคะ
อีกหนึ่งไอเดียนะคะต่อมาเราต้องพยายามพกภาชนะก่อนออกจากบ้าน
อืมอืม
เราอาจจะต้องเสียเวลาคิดวางแผนสักหน่อยหนึ่งว่ากิจกรรมประจำวันนั้นเนี่ยเรามีอะไรบ้างจะไปทำอะไรซื้ออะไรกินอะไรจะได้เผื่อภาชนะไปด้วยเช่นอย่างยิ้มเนี่ยจะพกแบบเป็นแก้วกาแฟแบบเก็บอุณหภูมิ
อืม อืม
เวลาเราไปร้านกาแฟเนี่ยก็คือเราจะได้ไม่ต้องแบบเอาแก้วของเขาเพราะว่าจะได้ไม่ต้องแบบ
ไปใช้แก้วของเขา
ประหยัดใช่ อือฮะเราก็จะ
อืม
เนาะ
ใช้แก้วของเรา
ครับ
อืม
อืม
แถมได้ลดราคาด้วย
อ
แล้วนอกจาก
อืม
ืม
ตัวแก้วอะค่ะมันจะมีเหมือนถุงหูหิ้วถ้าหลายๆคนสั่งเกตคือถ้าปกติเมื่อก่อนเราไปกินแก้วพลาสติกเนาะมันก็จะได้ถุงหูหิ้วพลาสติกมาด้วยแต่ที
อ่าใช อือ
เขาเรียกสายเดี่ยว
เนี้ยพอ
เออเขาเรียกสาย
เอ
อ่าใช่ใช่
เดียวสายเดียว
ใสเดียว
เขาเรียกสาย
อุ้ย
ใช่
เดี่ยว
รู้เลยเนี่ยว่าซื้อจากร้านไหน
ค่ะ <laughs> ทีเนี้ยค่ะพอมันเป็นแก้วตัวเองแล้วบางคนอ่ะก็หงุดหงิดว่ามันหิ้วไม่
ใช
อ่
ได้ที่จริงแล้วเดี๋
่
า
ยวนี้ค่ะมันก็จะมีคนที่เขาเย็บอันเนี้ยค่ะเป็นสายเดี่ยวเนี่ย
อ่า
อืม
แหละค่ะ
อ่า
อืมอืม
แต่เป็น
อ่า
อืมอ่า
ผ้า ปากลายน่ารักน่ารักอะไร
อืม
ใช
อย่างเงี้ยแล้วเป็น่ไซส์มาตรฐานเลยที่เราสามารถใส่กระติก่น้ำหรือแก้ว
อืม ใช
อืม
ลงไปได้
หรือแม้แต่หลอดอะเนาะหลอดแล้ว
อืม
ใช่
ก็เออ
อืม
เห็นพี่เป้ใช้อยู่
ใช่ก็อย่างผมเนี่ยตอนเนี้ยมันมีขายมันจะเป็นแบบหลอดแยกออกมาเป็นเหมือนกับซิลิโคนแล้วถอดออกไปเป็นชิ้นๆนะก็คือง่ายๆว่า
อืม
ตอนแรกกับผมก็งงเหมือนกันเฮ้ยเราจะไปใช้ตอนไหนแต่ตอนเนี้ยเราเริ่มเล็งเห็นแล้วว่าอย่างบางร้านเนี่ยเราไปซื้อพวกเครื่องดื่มมา
ไม่มีหลอดแหละ
อืม
เขามีบางทีเป็นหลอดกระดาษอะแต่หลอดกระดาษบางทีอะยังกินน้ำไม่หมดเลย
อ่าค่ะ
เปื่อยละ
กระดาษเปื่อย
ใช่
เปื่อย
หรือบางร้านเนี่ยเขาเป็นหลอดพลาสติก
ใช่
อืม
ถ้าวันนี้เราบอกว่าเราใช้หลอดเราเฮ้ยเราไม่เอาพลาสติกอ่ะก็เป็นการช่วยลด
อืม
ปริมาณขยะ
อืมอืมอืม
ได้ส่วนหนึ่ง แต่ผมว่าอีกอันหนึ่งก็คือที่ตอนนี้ที่เราจะเห็นเลยก็คือกับชีวิตประจำวันของเราก็คือพวกภาชนะใส่อาหารรวมดูว่าจากที่เราเคยไม่เคยพกกล่องข้าวมาหรือบางคนเราอาจจะเคยมองเห็นเพื่อนว่าเพื่อนพกอะไรนะปิ่นโตมากินข้าวรู้สึกแปลกๆอ่ะปิ่นโตกล่องใส่ไอ้พวกนี้คืออะไรแต่วันนี้มันคือเรื่องปกติแล้ว
แต่เห็นพี่เป้ทำอาหารมาพร้อมอุ่นเลยนี่คะ
อืม
ก็อย่างผมก็จะเลือกหน่อยว่าเป็นกล่องพลาสติกเนอะที่แบบสามารถใส่ไมโครเวฟได้
หรือเป็นของแก้วไปเลย
อืม
กล่องแก้ว
อ่าอันนี้ก็จะดี
แต่หลังๆมารู้สึกว่ากล่องพลาสติกอ่ะมันรู้สึกเริ่มลำบากแล้ว
ทำไมอะ
ล้างยาก
อ่ะมันจะมีความเลื่อนใช่ไหม
มันมีบางทีแบบคราบมันๆเนอะมันล้างยากแล้วมันรู้สึกว่าแล้วบางทีอ่ะเขาเรียกว่ากลิ่นอาหารกล่องพลาสติกบางทีเราใช้ไปเขาเรียกว่าใช้ซ้ำหลายๆครั้งอ่ะมันก็จะเริ่มมีแบบไอ้นี่แล้วเริ่มมีกลิ่นแล้วหลังๆผมก็เลยเปลี่ยนมาเป็นกล่องแก้วดีกว่า
อืม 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 อ่าฮะ
คือมันอาจจะหนักหน่อยลำบากนิดนึงมีน้ำหนักแต่ว่าเวลาที่เราไปล้างแล้วปุ๊บเออมันไม่มีกลิ่น
อืม แล้วปลอดภัยจากสารเคมี
อืม ใช่
ใช
ด้วย
ซึ่ง่พี่ว่าอันนี้มันแล้วแต่ไลฟ์สไตล์ของเรา
ใช่ ใช
เนาะแล้วก็ความชอบความอะไร
่
ใช่
ด้วยเนาะของพุกล่ะคะพุกมีไหม
ถูกต้อง
อย่างทุกวันนี้คือสิ่งที่พกจะต้องพกตลอดเวลาก็คือถุงผ้า
อ่าฮะ
เพราะว่า
อืม
เราก็ใส่ช้อปปิ้งเนาะแล้วทุกวันนี้ในห้างหรือในร้านใดๆเนี่ยเขาก็ไม่แจก
อืม ทุกวันนี้ใหญ่
อ่าไม่แจ้ง
ถุงละใช่
ใหญ่พอไหมคะ ถุงช้อปปิ้ง
ก็พอบ้างไม่พอบ้าง
แล้ว
<laughs> ตอนนี้แบบจะติดกระเป๋าใบหนึ่งแบบเป็น tote bag ใบใหญ่ๆ
อืม
เรารู้สึกว่าเออใบเดียวแล้วมันจบ
อืมแต่เท่าไหร่ใส่เท่าไหร่ก็ไม่เต็มไม่พอใส่ไม่พอ
ใช่ เออ <laughs> อย่างที่บอกค่ะพอบ้างบางทีก็
พอ
อ๋
ไม่พอบ้าง
บ้าง
อ ค่ะแล้วตอนนี้เรายังอยู่ในช่วงสถานการณ์โควิด -19 นะคะแล้วเราก็จะต้องพยายามปรับตัวมากยิ่งขึ้นนะคะสำหรับการที่จะทำให้ชีวิตของเราเนี่ยกรีน ตามสถานการณ์เนี่ยเราก็มีไอเดียมาเสนอนะคะ ก็บางคนเนี่ยอย่างตัวพี่เองเนี่ยเวลาเรากดลิฟต์
ครับ
เราก็หลีกเลี่ยงไม่ได้
จะต้องเอามือไปสัมผัส
ที่จะต้องเจอหรือสัมผัสอะไรเงี้ยพี่ก็จะใช้แบบพวกหลอดยาดมปอกยาดมที่ไม่ได้ใช้แล้วเอามากดแทนนะคะหรือตอนนี้ที่พี่ก็มีสเปรย์นะคะหรือเจลล้างมือเนี่ยพี่ก็จะเอาขวดเครื่องสำอางเก่าๆเนี้ยเอามาล้างแล้วก็เอาเติมน้ำยาไปใช้อะไรอย่างเงี้ยเนี่ยซึ่งพี่ก็มองว่ามันก็ใช้ได้ดีทีเดียวแล้วมันก็ช่วยลดโลกร้อนด้วย
อืม อื ม อืม ครับ ไม่ต้องซื้อใหม่เนอะก็เอาของเก่ามา reuse ก็ใส่น้ำแล้วก็มา
ไม่ต้องซื้อใหม่ ใช่ใช่
ใช้กับในชีวิตประจำวันของเราได้
ใช้ในชีวิตประจำวันของเราได้
โหดีเลยครับดีอันนี้ฮะ
นะคะน้องๆคนอื่นมีแชร์ไหมคะเนี่ยกับช่วงสถานการณ์โควิดอย่างเงี้ยแล้วเอาอะไรมา reuse บ้างน้องทรายมีไหม
อย่าง โควิดทรายคิดว่าทุกคนน่าจะมีค่ะก็ทุกคนต้องใส่หน้ากากเนาะในสถานการณ์แบบ
ค่ะ อืม
อืม
นี้อะไรเงี้ยค่ะนอกจากหน้ากากที่มันเป็นกระดาษหรืออะไรแล้วค่ะตอนนี้ทุกคนหันมาใช้หน้ากากผ้ากันเยอะขึ้น
อืม อืมลวดลายเยอะแยะเนาะ
ใช่ว่ามันก็ดีเหมือนกันเพราะว่ามันซักทำความสะอาดได้แล้วก็ใช้ได้ดีเลยค่ะใช้ได้ตลอดเลยก็เป็นการลดปริมาณขยะไปในตัวด้วยก็
ใช่ ตลอด
ประหยัดเงินด้วย
ลดขยะที่มันเป็นขยะหน้ากากไป
ค่ะ
ลดปริมาณขยะแล้วก็ทำให้พวกหน้ากากกระดาษลดราคาลงด้วย จากแม้ตอน
อืม
ใช่ใช่ใช่
ช่วงโควิด -19 น่ะกล่องละ500 600 800ก็มีทุกวันนี้เป็นไงฮะ
และสุดท้ายค่ะแซว่าการที่ทุกคนเนี่ยเริ่มมีประสบการณ์ในการเป็นสายกรีนแล้วการที่ทุกคนได้มานั่งพูดคุยกันในวันนี้แล้วก็ร่วมแชร์ประสบการณ์กันค่ะมัน
อืม
ค่ะ
อาจจะทำให้คุณได้เป็นส่วนหนึ่งขององค์กรค่ะในการสร้างวัฒนธรรมองค์กรหรือออฟฟิศสายกรีน
อืม
ที่ดีได้ค่ะซึ่งแน่นอนว่าถ้าเรากรีนไปด้วยกันน่าจะสนุกกว่ากรีนคนเดียวแน่นอนค่ะ
ใช่แล้ว
ใช่แล้ว
ค่ะ
การที่เราจะปรับตัวให้เป็นออฟฟิศสายกรีนนั้นเนี่ยอาจจะทำให้เราอาจจะต้องเสียสละความชอบและความสะดวกสบายในชีวิตลงไปบ้างแต่จริงๆแล้วนะครับมันก็คุ้มค่ากับที่เราได้เป็นส่วนหนึ่งของการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมเราอยากชวนทุกคนมาช่วยกันคนละไม้ละมือเริ่มเป็นออฟฟิศสายกรีนตั้งแต่วันนี้เลยนะครับเพื่อโลกของเรา
ค่ะ และสำหรับใครที่มีเรื่องราวแนะนำอยากแชร์เกี่ยวกับ Green Office นะคะ ก็คอมเมนต์กันมาได้ที่ด้านล่างนี้เลย สุดท้ายนี้อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนที่ YouTube Channel Brother Thailand เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่
สวัสดีค่
สวัสดี
สวัสดีค่
ะ
ครับ
ะ
ะ
เพราะออฟฟิศไม่ได้มีแค่เรื่องงาน Worktivity Podcast ที่จะชวนคุณมา talk ทุกเรื่องผ่านมุมมองของคนออฟฟิศ